สวัสดีค่ะ มีรถครอบครัวสภาพสวยกว้างขวางนั่งสบายมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ toyota avanza 1.5S ท็อปสุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2012 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละ 7,000 บาท ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถครอบครัวน่าใช้มากๆเลยนะคะ สีสันสวยสดใสมากๆเลยค่ะ คันนี้ท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ toyota avanza 1.5S เกียร์ออโต้ปี 2012 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ Airbag คู่ค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ มีแอร์ตอนบนด้วยค่ะ เบาะ3แถวนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ นั่งสบายสุดๆเลยนะคะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยนะคะ เบาะ3แถวนั่งได้ 7-8 คนเลยค่ะ รถสมบูรณ์ทุกอย่างเลยค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ประวัติดีกู้ได้เต็มนะ ไม่มีประวัติดาวเริ่มต้นที่ 20,000 บาทนะคะ ติดแบ็คลิสต์ดาว 50,000 บาทนะคะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน E10 ได้ด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยค่ะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวเอาไว้ใช้งานกว้างขวางนั่งสบายน่าใช้นะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ สภาพดีค่ะ ได้เครื่องยนต์ 1,500 ประหยัดสุดๆเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ 2 วันทำการทราบผลนะคะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซีนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ พิมพ์มาสอบถามรายละเอียดทางไลน์ได้เลยนะคะ รถสวยสภาพดีน่าใช้ค่ะ ได้ตัวท็อปสุดเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ